เรื่องเล่าลี้ลับตำนานความเชื่อ สิบสิ่งมีชีวิตในตำนานความเชื่อในวรรณคดีไทย ซึ่งส่วนใหญ่เป็นสัตว์ที่ว่ากันว่าอาศัยอยู่ในป่าหิมพานต์ ตัวแรก อรหันต์ เป็นสัตว์ในป่าหิมพานต์ชนิดหนึ่ง มีรูปร่างตัวและปีกเป็นนก มีสองเท้า แต่มีศีรษะเป็นมนุษย์หรือยักษ์ คล้ายกับกินรี โดยปกติมักพบตามภาพจิตรกรรมฝาผนัง เช่น จิตรกรรมฝาผนังที่อุโบสถ วัดสุทธเทพวราราม ราชวรมหาวิหาร หรือภาพลายรดน้ำตามตู้พระธรรมเป็นต้น วารีกุญชร เป็นสัตว์ในป่าหิมพานต์ มีรูปร่างเป็นช้าง แต่มีเท้าเพียงสองเท้าหน้า ลำตัวและหางเป็นปลาทั้งหมด หรือมีเท้าครบทั้งสี่เท้า แต่มีหางเป็นปลา วารีกุญชร มีสี่เท้า บางแห่งเรียกกุญชรวารี อาศัยอยู่ในทะเลสีทันดร สามารถว่ายน้ำและดำน้ำได้ดี ประวัติของวารีกุญชร ไม่มีที่มาอย่างแน่ชัด จิตรกรรมบนฝาผนังของวารีกุญชร มักเขียนบนฝาผนังของโบสถ์ตามวัดต่างๆ เช่น วัดช่องนนทรี หรือวัดคงคารามเป็นต้น ปักษาวายุภักษ์ หรือนกการเวกนั้น เรียกกันอีกชื่อหนึ่งในวรรณคดี เรื่องไตรภูมิพระร่วงว่า นกกรวิก อธิบายว่ามีเสียงไพเราะยิ่งนัก สัตว์ทุกชนิดเมื่อได้ยินเสียงนกกรวิกแล้วจะต้องหยุดฟัง นอกจากนี้ยังปรากฏมีมาในพระบาลีว่าเสียงของพระพุทธเจ้านั้นเหมือนเสียงพรหมแจ่มใสชัดเจน อ่อนหวาน สำเนียงเสนาะ ไม่แตก ลึกซึ้ง มีกังวานไพเราะ มีกังวานไพเราะ และเหมือนเสียงนกการเวก ส่วนอาหารของนกการเวกนั้น มีกล่าวไว้ในคัมภีร์ปัญจสุทนีว่า นกการเวก กินน้ำและมะม่วงสุกเป็นอาหาร แต่โดยที่นกชนิดนี้หายากและหลงเข้าใจกันว่าอยู่แต่บนท้องฟ้า กินลมเป็นอาหาร จึงตั้งชื่อว่าวายุภักษ์ก็มี ตามวรรณคดีไตรภูมิพระร่วงนั้น กล่าวว่าขนนกการเวกนั้นเป็นที่ต้องการ เพราะกลายเป็นทองคำได้ เงือกเป็นอมนุษย์ชนิดหนึ่ง ตามความเชื่อนิยายปรัมปราเกี่ยวกับน้ำ โดยเป็นจินตนาการเกี่ยวกับสัตว์น้ำ โดยมากจะเล่ากันว่า เงือกนั้นเป็นสัตว์ครึ่งมนุษย์ มีส่วนครึ่งท่อนบนเป็นคน ส่วนครึ่งท่อนล่างเป็นปลา ในหลายประเทศทั่วโลก มีเรื่องเล่าเกี่ยวกับตำนานเงือกมากมาย ความเชื่อในเรื่องดังกล่าว บางคนเสนอว่า บางทีอาจเป็นเพราะผู้คนในสมัยโบราณ เข้าใจผิด คิดว่าพยูนคือเงือกก็เป็นได้ กินนรีตัวเมีย และกินนรตัวผู้ เป็นสัตว์ในป่าหิมพานต์ ร่างกายท่อนบนเป็นมนุษย์ ท่อนล่างเป็นนก มีปีกบินได้ ตามตำนานเล่าว่า อาศัยอยู่ในป่าหิมพานต์ เชิงเขาไกรลาส นับเป็นสัตว์ที่ปรากฏในงานศิลปะของไทยมากมาย ส่วนในวรรณคดีไทย ก็มีการอ้างถึงกินรีด้วยเช่นกัน ม้ามังกร หรือม้านิลมังกร สัตว์ประหลาดในวรรณคดีไทย เรื่องพระอภัยมณี ตามจินตนาการของสุนทรภู่ ลักษณะของม้านิลมังกร ตัวเป็นม้า หัวเป็นมังกร หางคล้ายมังกร ลำตัวเป็นเกล็ดสีดำแวววาว เหมือนดั่งชื่อ กินอาหารได้หลายอย่าง ดั่งคำกร จึงเชื่อว่าสุนทรภู่จินตนาการมาจากกิเลนของจีนก็เป็นได้ เพราะไม่ปรากฏสัตว์ลักษณะนี้ในความเชื่อหรือวรรณคดีเรื่องใดของไทยมาก่อน อีกทั้งตัวละครและสถานที่ต่างๆในเรื่องก็มีที่มาจากหลายภาคส่วนของแต่ละประเทศอีกด้วย นารีผล หรือมักกะลีผล เป็นพันไม้ตามความเชื่อจากตำนานป่าหิมพานต์ เป็นพืชที่ออกลูกเป็นหญิงสาว เมื่อผลสุกแล้ว บรรดาฤาษี กินรี วิทยาธร คนธรรพ์ เอาไปเสพสังวาส ต้นกำเนิดของนารีผล ตำนานมีอยู่ว่า เมื่อครั้งพระเวสสันดรกับพระนางมัทรี พร้อมกับกัณหาและชาลี ได้ถูกเนรเทศออกจากนคร จึงเดินทางไปสู่ป่าหิมพานต์ และบำเพ็ญเพียรปฏิบัติธรรมอยู่ที่นั่น ที่ป่าหิมพานต์มีสัตว์ป่ามากมาย อันตรายรอบด้าน ทว่าสัตว์ป่าทั้งหลายเมื่อได้รับเมตตาจิตจากพระเวสสันดร ก็คลายความดุร้ายลง กลายเป็นมิตร นอกจากสัตว์ป่าทั้งหลายแล้ว ก็ยังมีดาบส ฤาษี นักสิทธิ์ วิทยาธร คนธรรพ์ ทั้งหลายอาศัยอยู่ หรือไปมาอยู่เรื่อยๆ พระนางมัทรี ผู้มีรูปร่างโสภา บางครั้งออกหาอาหาร หาผลไม้ตามลำพังคนเดียว หากนักสิทธิ์วิทยาธรตลอดถึงฤาษีมาพบเข้าอาจตบะแตกแล้วร่วงสิงได้ ครุฑเป็นสัตว์กึ่งเทพในปกรณัมอินเดีย และปรากฏในวรรณคดีสำคัญหลายเรื่อง เช่น มหากาพย์ มหาภารตะ เล่าว่าครุฑเป็นพี่น้องกับนาคและทะเลาะกันจนเป็นศัตรู นอกจากนี้ยังมีคัมภีร์ปุราณะที่ชื่อว่าครุฑปุราณะ เป็นเรื่องเล่าพญาครุฑตามคติไทยโบราณ เชื่อว่าครุฑเป็นพญาแห่งนก และเป็นพาหนะของพระนารายณ์ ปกติอาศัยอยู่ที่วิมานฉิมพลี มีรูปเป็นครึ่งคนครึ่งนกอินทรี ได้รับพรให้เป็นอมตะ ไม่มีอาวุธใดทำลายลงได้ แม้กระทั่งสายฟ้าของพระอินทร์ก็ได้แต่เพียงทำให้ขนของครุฑหลุดร่วงลงมาเป็นเพียงเส้นหนึ่งเท่านั้น ด้วยเหตุนี้ครุฑจึงมีชื่อเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าสุบรรณ ซึ่งหมายถึงขนวิเศษ กิเลนเป็นคำที่มาจากภาษาจีน ซึ่งเป็นชื่อของสัตว์ชนิดหนึ่งในเทพนิยายของจีน ถ้าเป็นตัวผู้เรียกว่ากี ถ้าเป็นตัวเมียเรียกว่าเรน หรือกิเลน ตามตำนานจีนเล่าว่ากิเลนมีรูปร่างเหมือนกวาง แต่มีเขาเดียว หางเหมือนวัว หัวเป็นมังกร ตีนมีกีบเหมือนม้า บางตำราว่ามีตัวเป็นสุนัข ลำตัวเป็นแอนทิโลป เกิดจากธาตุทั้งห้า คือดิน น้ำ ไฟ ไม้ และโลหะ ผสมกัน เชื่อว่ามีอายุอยู่ได้ถึงพันปี และถือว่าเป็นยอดแห่งสัตว์ทั้งหลาย เป็นสัญลักษณ์แห่งคุณงามความดี ปรากฏให้เห็นเมื่อใด ก็จะเกิดผู้มีบุญมาปกครองบ้านเมือง ให้อยู่เย็นเป็นสุข เมื่อเป็นเช่นนั้น ในยุคของฟูซีเป็นผู้ปกครองโลก กิเลนได้ปรากฏตัวขึ้นที่แม่น้ำฮ่วงฮู หลังกิเลนมีลายอักขระจารึก ซึ่งต่อมาได้พัฒนากลายมาเป็นตัวอักษร กิเลนถือเป็นหนึ่งในสี่สัตว์ศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งประกอบด้วย หงส์ เต่า มังกร และกิเลน นาค หรือพญานาค เป็นความเชื่อในภูมิภาคเอเชียใต้ และตะวันออกเฉียงใต้ โดยเรียกชื่อต่างๆกัน มีลักษณะร่วมกันคือ เป็นงูขนาดใหญ่มีหงอน เป็นสัญลักษณ์แห่งความยิ่งใหญ่ ความอุดมสมบูรณ์ ความมีวาสนา อีกทั้งยังเป็นสัญลักษณ์ของบันไดสู่จักรวาลอีกด้วย ต้นกำเนิดความเชื่อเรื่องพญานาคน่าจะมาจากอินเดีย ด้วยมีปการณำหลายเรื่องเล่าถึงพญานาค โดยเฉพาะในมหากาพย์มหาภารตะ นาคถือเป็นปรปักษ์ของครุฑ ส่วนในตำนานพุทธประวัติมีเล่าถึงพญานาคไว้หลายครั้งด้วยกัน ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ยังมีตำนานเรื่องพญานาคอย่างแพร่หลาย ชาวบ้านในภูมิภาคนี้มักเชื่อกันว่าพญานาคอาศัยอยู่ในแม่น้ำโขงหรือเมืองบาดาล และเชื่อกันว่าเคยมีคนเคยพบรอยพญานาคขึ้นมาในวันออกพรรษา โดยจะมีลักษณะคล้ายรอยของงูขนาดใหญ่